นี่ครับ ใหญ่จริงๆ
ถึงแล้วครับท่านผู้ชม หมายของเราวันนี้นะฮะ นี่เลยครับหมายเราวันนี้ ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้กลับมาพบกัน กับ อินฟิชชิ่ง กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาตกปลาหน้าดินกันนะครับ ก็วันนี้เอาชุดหน้าดินมา2คันนะครับ นะฮะก็ วันนี้เรามาตกปลาเล็กกันนะครับ นะฮะ เผื่อจะมีตัวกินบ้างนะครับตัวเบ็ดวันนี้ก็จะเป็นตัวเล็กๆนะครับไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะฮะ นี่ครับ เห็นมีอยู่ในกระเป๋าก็เลย เอาลองมาตกดูครับ เผื่อจะได้สนุกนะครับ ก็วันนี้เอามาแค่2คันพอนะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมเม็ดเล็กๆนะครับ เผื่อพวกปลาสร้อย นกเขาปลาสร้อยปลากระมังนะครับตัวเล็กๆมากินนะครับเผื่อจะได้สนุกกันนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาปั้นเหยื่อก่อนนะครับผม ปั้นเหยื่อก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เรามาเล่นปลาเล็ก ถ้าฟุกเจอปลาใหญ่ก็โชคดีไปนะครับ ได้สนุก นะครับผม ก้อนแรกก็ ปั้นเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ ปั้นเหยื่อเรียกปลาก่อนนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็วันนี้ จะเป็นไผ่เขียวนะครับ สายเขียวนะครับวันนี้ โอ้เกี่ยวเม็ดโฟมเม็ดเล็กๆนะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมเม็ดเล็กไม่ต้องใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้มาติดตามรับชมมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่า จะได้สนุกหรือเปล่าปลาจะกินหรือเปล่านะครับ นี่ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงมาติดตามรับชมกันครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาลงเหยื่อกันเลยครับ ก็ไม่ต้องโยนไปไกลนะครับโยนใกล้ๆนี่แหละ นี่ เรียบร้อยครับ อ้าวลืมกระดิ่ง ติดกระดิ่งซะหน่อย ชิวๆไปครับวันนี้สบายๆมาหาปลากับข้าวฮะ ตอนนี้ก็เวลา ประมาณบ่ายโมงนะครับ นี่เรียบร้อย ลงเหยื่อเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ รอนะครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากรออย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันครับ โอ้ มาแล้วครับแต้มแรก นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม ลงเหยื่อไปประมาณไม่ถึง5นาทีนะครับ จะเห็นไหมนี่ นี่ครับ ลงเหยื่อไปไม่ถึง5นาที มาแล้วครับปลาตัวแรก ปลากระมังครับหมาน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  เหมือนปลากินครับเมื่อกี้ตัวนี้ โอ้ยหลุด
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้โห เพียบเลย
ว้าว
สุดยอดครับ ส่วนของเรา ตัวเดียวเหมือนเดิม
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
เปลี่ยนเหยื่อ ท่านผู้ชม เงียบกริบเลยครับตอนนี้ นะครับ <laughs> ผ่านไป จากที่เราได้ตัวแรกไปนะครับ ตอนนี้ผ่านมา เกือบ2ชั่วโมงแล้วนะครับ มีแต่ปลาเล็กครับต่อติ๊ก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  สงสัยตัวเบ็ดเรายังเล็กไม่พอ ต้องเอาเล็กกว่านี้อีก <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาลุ้นกันต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ได้อยู่แต้มเดียวนะครับ เดิน วนตีเหยื่อปลอมหา ตีปลากายขึ้นก็ไม่กัดนะครับ ปลากายขึ้นอยู่นะครับแต่ไม่กัด เดี๋ยวยังไงมาลองลุ้นมาลองติดตามกันต่อครับ มีเวลาอีกสัก ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก่อนที่มันจะเย็นนะ เดี๋ยวยังไงมาติดตามกันครับ นี่ท่านผู้ชม ได้ปลาแขยงมาครับได้ปลาแขยงมาครับได้ปลาแขยงมาครับ โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับ กว่าจะได้แต่ละตัว งัดจริบ ปลาสร้อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ต่ออีกคันหนึ่งกระชากตึกไปเลย โอ้ กินตอนไหนเนี่ย ปลากระมัง นี่ครับผม ปลากระมังครับ กินตอนไหนไม่รู้น่าจะตอนเมื่อกี้แหละครับ โอเคครับ มาอีกตัวครับปลากระมังติดๆเลย ปลาสร้อยอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม นี่ฮะ
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas. This is not.
นี่คือผลงานวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ กับเวลา 3-4 ชั่วโมงนะครับ ได้ปลามา 4-5 ตัวครับท่านผู้ชมได้ปลากระมัง2ตัวนะครับ สร้อยนกเขา1ตัวครับนอกนั้นเป็นปลาสร้อยนะครับ เอากลับบ้านหมดนะครับไปทอดกรอบ นะครับ ตกปลาก็ต้องเอาไปกินครับ ทอดกรอบได้ครับแค่นี้ อิ่มอยู่นะอิ่มอยู่นะ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของ คลิปนี้แล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาตกปลาหน้าดินนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปแรก เป็นคลิปแรกของการตกปลาหน้าดินของปีนี้เลยนะครับก็ วันนี้ ปลาไม่ค่อยกินนะครับ ขนาดใช้เบ็ดตัวเล็กแล้วนะครับ ก็มีเรือวิ่งผ่านบ้างนะครับเป็นเรื่อง ธรรมดาปกตินะครับ หากินใครหากินมัน นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ปลาก็ ไม่กินครับไม่กินครับไม่กินครับได้มา 4-5 ตัวได้ปลากระมังมา2ตัวแล้วก็ปลาสร้อยนะครับ3ตัวนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
Christmas song.